นะครับเป็นรถสปอร์ตของ Mercedes-Benz กันชนด้านหน้าที่เราเห็นมันก็จะเป็นทรง เอ เอ็ม จี ตรงนะที่เราเห็นตอนนี้ก็ยังดูไม่แก่นะครับยังเป็นรถคลาสสิกนะที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้มีสลูปด้วยนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ CLK นะ วันนี้เราก็จะพามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ ยอดนิยมมั้งใช่ไหมผมมันนิยมแต่ไม่รู้ท่านผู้ชมนิยมกับผมไหมนะครับเป็นรถหายากนะครับเป็นรถสปอร์ตของ Mercedes-Benz นะครับ CLK นะรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า นะครับเป็นตัว โฉมล่าสุดของ CLK นะครับตอนนั้นนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีรุ่นหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์แปด ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับอย่างที่เราเคยได้เอามาขายกันนะครับผมก็คันนี้นะครับอย่างที่เราเห็นถ้ามองด้วยกันนะกับมุมท่านผู้ชมนะ กันชนด้านหน้าที่เราเห็นมันก็จะเป็นทรง เอ เอ็ม จี นะครับไม่ใช่ทรง standard ของรถนะครับของตัวนี้กันชนหน้าทรงนี้จะเป็นทรง เอ เอ็ม จี นะครับ ประกอบกับท่านเจ้าของเก่านะครับก็ทำการใส่ล้อ นะครับ ไม่ confirm ว่าแท้นะครับเช็คเอาเองอีกทีหนึ่งนะครับเป็นล้อขอบสิบเก้านะครับเป็นตัวลายสปอร์ตของ เอ เอ็ม จี นะครับล้อนะครับ เข้ากันรุ่นปีเขาหรอครับล้อลายนี้กับรถโฉม body ประมาณปีนี้นะครับเข้ากัน CLK นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า อันนี้เป็น CLK 200 เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเป็นรถสปอร์ตสองประตูนะครับของ Mercedes-Benz ตอนนั้นทรงนะที่เราเห็นตอนนี้ก็ยังดูไม่แก่นะครับยังเป็นรถคลาสสิก นะที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรถสปอร์ตสองประตูที่ราคามันไม่แพงนะครับมันอยู่ประมาณคันนี้อยู่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และอนาคตมีแน่นอนนะครับกับรถสปอร์ตของ Mercedes-Benz ที่เป็นสองประตูนะครับใครเล่นหาเก็บนะครับได้เลยนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆคันนะครับ ล้อนะครับเป็นขอบสิบเก้านะ ยางรู้สึกด้านหน้ามันจะย่อมหน่อยนะครับแต่เราต้องไปเปลี่ยนถ้าให้ดีนะครับแต่ยางหลังก็ยังใช้ได้เป็นของฮันคุก นะครับถ้าให้ดีก็เปลี่ยนนะครับยางหน้ากับหลังก็จะใส่คนละเบอร์นะครับข้างหลังก็จะใส่เบอร์สองสี่ห้า สามห้า สิบเก้า หลังล้อมันกว้างกว่านะครับเป็นรถขับหลังข้างหน้าก็จะใส่เบอร์ สองสามห้า สามห้า สิบเก้า นะครับหลังมันจะต้องใหญ่กว่าเพราะล้อหลังมันใหญ่กว่าล้อหน้านะครับรถขับหลังจะเป็นประมาณนี้ ส่วนทรงที่ท่านเห็นพวกด้านข้างก็จะมีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับจะสังเกตเห็นมันจะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆบางคันที่ไม่มี กันชนท้ายก็เป็นทรง เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้ก็ทำการใส่ปลายท่อคู่มาให้ด้วยนะครับ เอ เอ็ม จี ไฟท้ายนะครับก็แน่นอน รถรถมันเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า ที่เป็น generation ที่หนึ่งอยู่ยังไม่ใช่ generation ที่สองนะครับของตัวสองศูนย์เก้าไฟท้ายแต่เขาใส่เป็นรุ่นสองแล้ว ก็จะเป็นไฟแดงขาวแบบนี้ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น standard ของเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เขาเจ้าของเก่าก็น่าจะไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นตัว minor change นะ สีสันโดยรอบของรถนะครับ ก็ให้ดูนะสภาพสวย รถนะครับรุ่นปีนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับไม่ต้องหาว่ามันสีมันเดิมไหมสีมันมีเก็บ มีทำมาบ้างแล้วนะครับสีรถคันนี้ นะครับก็ผิวพรรณนะครับณตอนนี้ยังบอกว่ายังสวยยังใสอยู่เลยนะครับรุ่นนี้มีสลูปด้วยนะครับ เห็นไหมมีสลูปด้วยรุ่นนี้ ก็สำหรับใครที่เล่นหาอยู่นะครับตัวนี้มันจริงๆมันเป็นตัวท็อปเลยนะครับ มี keyless ที่ประตูด้วย แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าใช้ได้หรือเปล่าอันนี้เราไม่เราไม่ confirm นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ากุญแจ ดอกนี้มันไม่ใช่ดอก keyless ถ้าท่านผู้ชมอยากจะตามเขาเรียกอะไรตามแคตตาล็อกตามรอยแคตตาล็อกก็ ไปหาที่เป็นดอก keyless นะครับที่เขาทำกันในเว็บมีเยอะแยะนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะให้มันเป็นดอก keyless พอทำเสร็จแล้วก็ต้องมาเช็คว่า ปุ่ม keyless มันใช้ได้ไหมเปิดปิดเพราะมันเป็นของ keyless มันมีปุ่มสตาร์ทหัวเกียร์ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่ผมไม่ confirm ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องลงไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่กุญแจไม่ใช่ดอกไม่ใช่ดอก keyless เป็นดอกทำเพิ่มนะครับมันก็จะไม่ลิงก์กันมันแต่มันใช้เปิดปิดรถสตาร์ทอะไรได้ตามปกตินะครับอันนี้เราบอกกันไว้ก่อนนะครับอ่ะ เรามาดูสภาพรถกัน รถเนี่ยที่ผมบอกมันถ้าเราจะหาเดิมๆสีเดิมเลยอันนี้ไม่เดิม สีก็มีเก็บมีทำมาหมดแล้วนะครับมีทำมาบ้างแล้วนะ ครับแต่ให้ดูพวกสภาพของความ original หรือการเก็บทรงของรถจากเจ้าของท่านเก่าอยู่ก็ยังคงสวยนะครับพลาสติกชิ้นนี้ก็ทำเป็นแบบทำมาใหม่แล้วนะครับสภาพสวยนะครับเบาะยังเป็น สภาพสวยบางคันก็แตกนะครับต้องเข้าใจรถมันปีมันเก่าที่สองพันสาม สองพันสี่นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ก็ให้ดูที่เท้าแขนเพราะเราถ้าเราจะซื้อเล่น CLK ต้องบอกก่อนเลยมันมีจุดอย่างซื้อหลายคันก็จะรู้อายุมันเยอะมันไม่ได้เป็นอะไรเลยเพราะอายุมันเยอะ มันก็จะตามสภาพการใช้งานนะครับอย่างนี้เปิดก็จะเป็นอย่างนี้มันจะเปิดข้าง บีบข้าง อย่างนี้นะเปิดได้นะบางคันบางทีมันก็จะติด แล้วมันอายุเยอะแล้วต้องถนอมสักนิดนึงนะครับ ปกติมันจะเปิดด้านข้างได้อันนี้น่าจะเปิดไม่ได้ได้แค่เปิดขึ้นลง เพราะบางคันจะเปิดข้างได้อย่างคันที่แล้วเปิดข้างมาแล้วหักนะครับอันนี้ก็น่าจะเปิดข้างไม่ได้แล้วได้แค่ฟังก์ชันเปิดขึ้นบนเฉยๆนะครับหัวเกียร์กรอบเกียร์ต่างๆต้องบอกเจ้าของท่านเดิมมารักรถมันถึงได้ออกมาเป็นสภาพนี้นะครับเราถึงได้รถที่มันสภาพยังคงสมบูรณ์ใช้งานอยู่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็น generation ที่หนึ่งของ ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นพวกหน้าปัดปุ่มเปิ่มพวกนี้ก็ยังคงเป็นแบบ รุ่น generation แรกอยู่นะครับ ตัวนี้มันมี start เอง start stop ของของตัวระบบฟังก์ชันเก่าของรถ แต่ต้องเป็นกุญแจ keyless อันนี้ดอกมันไม่ใช่ keyless มันเลยสตาร์ทไม่ได้นะครับถ้าใครสนใจจะตามรอยก็ลองไปหาศึกษาเพิ่มเติม แต่ผมเห็นว่าในในคลับนะครับก็มีขายทำดอก keyless ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วพวกแขนแขน safety belt เนี่ย เวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวนะครับขออนุญาต นี่เห็นไหมจะมีแขนเนี่ย ยื่นออกมา ยังใช้ได้ทั้งสองข้างซ้ายและขวา พอท่านมันยื่นออกมาให้ท่านล้วง safety belt มามาเกี่ยวถ้าเกิดท่านไม่ล้วง safety belt มาเกี่ยวสักพักเดี๋ยวมันจะกลับไปเองอัตโนมัติ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้ามันไม่เลื่อนออกมาเราต้องมือล้วงเข้าไปที่แขนมันค่อนข้างไกลนะใช่ไหมมันก็จะกลับเข้าไปละนะครับใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวานะครับอ่ะ ปล่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นแขนพวกนี้บางทีมันก็บางคันก็ไม่ทำงานบางคันก็ทำงาน แต่จะบอกว่าคันนี้ทำงาน original มากเลยนะครับคันนี้ หลังคานี่เป็นไงดูดู หลังคาสลูปเห็นไหม มาโชว์เลย นะครับใช้งานได้ รถเนื่องจากอายุมันเยอะนะก็ก็มันจะมีบางอย่างที่มันใช้ได้ใช้ไม่ได้บางอย่างก็จะแตกจะหักจะกรอบนะครับในในหลายๆคันที่เจอมานะครับก็ค่อยๆลองไล่เช็คดูนะครับแต่คันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่มีแค่เกียร์บางทีมันเปิดข้างไม่ได้แต่มันเปิดบนได้ก็ไม่ใช่สาระอะไรนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูหัวใจของมันพวก ความเรียบร้อยของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทปุ๊บเนี่ยความนิ่งของเครื่องยนต์การเร่งเครื่องแท่นเกียร์ก็น่าจะ service มาแล้วนะครับมันถึงได้นิ่ง นิ่งเห็นไหมครับ เล่นเล่น ไม่รู้ฮุบได้เปล่าลองเล่น อ่ะมาหลังใช้งานได้ เปิดปิดนะครับ รุนมากเลย อ่ะใช้งานได้นะครับคันนี้บางคัน บางคัน E E คาร์บางคันเปิดมาลงไม่ได้ด้วยก็มีนะครับคันนี้ใช้งานได้ ครับเทสให้ดูแล้ว นะครับสภาพ ครับสวยผ้าหลังคานะครับก็มีตามสภาพกันบ้างนะครับพวกมุมบางมุมบางอะไรพวกนี้มันอาจจะมียุ่นยุ่นบ้าง นิดหน่อยแล้วก็ต้องไปไล่เก็บมาต่อนะครับแต่โดยรวมเขาเรียกว่าเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะมีพองๆอยู่บ้างนะครับแต่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับถ้าใครต้องการเนี้ยบนะครับไปหุ้มใหม่ได้เลยนะครับไปหาร้านที่ก็รับหุ้มเบาะภายในพวกนี้นะครับหุ้มได้นะครับเป็นผ้าพวกนี้หุ้มได้เลยนะครับก็สภาพอย่างที่เรารีวิวให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้ปกติแอร์ก็เย็นปกตินะครับ หัวกงหัวเกียร์สภาพรถมันค่อนข้างที่จะเรียบร้อยมันก็เลยจะทำให้มัน ขายง่ายมันน่าสะสมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า นี่ห้องเครื่องยนต์นะครับก็อยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์ นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องสองเจ็ดหนึ่งนะครับ ปกติเดินนิ่งเลยนะก็ไม่มีอะไรเครื่องยนต์นะครับถ้าให้สวยก็ไปเปลี่ยนนิดหน่อยแผ่นกรองความร้อนราคาจะตามเก็บให้กิฟนะครับแต่อันนี้เก็บอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะครับสวยแล้วนะครับโดยรวมรถก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ไปดูฝาท้ายกันดีกว่าปะ ฝาท้ายจริงๆมันจะมีคำว่า CLK 200 อยู่นี้ เจ้าของท่านเดิมก็น่าจะรูดออกไปหมดแล้วนะครับน่าจะเพื่อความเรียบร้อยหรือความโล่งสักอย่าง ข้างหลังนะครับพวกนี้กล่อง First Aid ก็จะอยู่นี่นะครับ เป็นยางอะไรเดี๋ยวยางอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ก็อยู่นี่ปั๊มลม ก็ อุปกรณ์บางอย่างบางทีมันก็ยังใช้งานไม่ได้ละ บางอย่างก็ใช้งานได้แต่คันนี้ต้องบอกว่าโดยรวมสมบูรณ์เรียบร้อยอยู่เลยนะครับกล้องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับติดมาเพิ่ม พร้อมกับวิทยุ ที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ หารถแนวนี้ไว้สะสมนะครับ คงไม่ใช่ daily use ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับแต่ถ้าใช้เขาทุกวันก็ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่า มาแวะมาชม รถจริงๆมาทดลองขับดูก่อนได้ครับแล้วก็ ประกอบกับว่า ช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับเราเลยจำเป็นจะต้องทำคลิปรีวิวให้กับท่านผู้ชมบางท่านไม่สะดวกเดินทางมาดูนะครับเพราะว่ามันทีเราอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับเราอยู่ช่วงถนนศรีนครินทร์นะครับในตลาดรถสวยดีนี้นะครับแล้วเราก็ตอนนี้เราขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เรามีสถานที่จอดรถเพิ่มอีกที่หนึ่งนะครับก็คือเฉลิมพระเกียรติซอยสามสิบเก้านะครับก่อนที่ท่านจะเดินทางมาดูรถยังไงรบกวนโทรเช็คสอบถามนิดนึงว่า รถคันนี้จอดอยู่ที่สต็อกไหนนะครับเรื่องง่ายเพื่อสะดวกต่อการเดินทางของท่านนะครับไม่เสียเวลานะครับเรามีสองสต็อกนะครับมีที่ซอยเฉลิมพระเกียรติสามสิบเก้าอีกที่หนึ่งนะครับผมก็จะจอดกันอยู่สลับกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหารถรุ่นนี้หยอกก็ติดต่อทีมงานเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ